หลังจากผ่านความรักที่เจ็บช้ำมา 5 ปี เธอเลือกอยู่คนเดียว แต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยน เมื่อเธอได้พบเด็กหนุ่มจากบาร์โฮสคำพูดและรอยยิ้มของเขาทำให้หัวใจเธอเริ่มสั่นไหวอีกครั้ง นิราหญิงสาวขยันทำงาน ทำอาชีพฟรีแลนซ์ นายหน้าขายคอนโดและบ้าน มีเงิน มีบ้าน มีรถ มีทุกอย่าง ยกเว้นคนรักที่จริงใจ จนวันหนึ่งเธอโดนนอกใจ ผู้ชายอ้างว่าไม่มีเวลาให้ แต่ความจริงเป็นเพราะความมักมากของเขาที่ทำลายความรักของเธอ มีนเพื่อนสนิทเห็นนิราโสดมานานถึงอายุ 33 แล้วยังไม่ยอมเปิดใจ จึงชวนเธอไปที่แห่งหนึ่ง บาร์โฮสเต็มไปด้วยหนุ่มหล่อทำให้ใจเธอกระชุ่มกระชวย เป็นครั้งแรกที่เธอได้อยู่ท่ามกลางผู้ชายมากมาย และชมชายหนุ่มอย่างใจเต้น ครั้งนี้นิรามาที่บาร์โฮสอีกครั้ง เธอเลือกผู้ชายคนนั้น เขาหล่อ ขาว หุ่นดี และแววตาของเขาแตกต่างจากใครทั้งหมด เขาชื่อคิม อายุ 20 ปี ชวนเธอไปต่อที่โรงแรม นิรากลัวอยู่บ้าง แต่ความอยากลองทำให้หัวใจเธอเต้นแรง เธอตัดสินใจไปด้วยความสงสัยและตื่นเต้น คิมชวนนิราคุย เธอรู้สึกกังวล กล้ากล้ากลัวกลัว กับการมีความสัมพันธ์กับผู้ชายแปลกหน้า แต่หัวใจเธอก็เริ่มเต้นไม่เป็นจังหวะ คิมเอาใจด้วยการนวดไหล่ให้นิราเบาๆ เพื่อคลายความกังวล เธอเกือบเผลอใจ แต่พยายามควบคุมตัวเองไม่ให้ใจอ่อน นิรารีบหยิบเงินในกระเป๋าให้คิม แสดงความขอบคุณ แต่เขาปฏิเสธ เพราะเขายังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำให้หัวใจเธอเต้นแรง และรู้สึกอึ้งสับสน นิรารีบออกจากโรงแรมขึ้นรถทิ้งเงินไว้บนเตียง หัวใจเต้นแรง ความรู้สึกนี้ เธอไม่เข้าใจ แต่รู้ว่ามันแตกต่างจากทุกครั้งที่ผ่านมา มีนหัวเราะเบาๆ กับสิ่งที่นิราทำเมื่อคืน เขาอยากให้เธอลองอีกครั้ง แค่สนุกไม่ใช่ความสัมพันธ์จริงจัง นิราเรียกคิมมา take care เธอเลือกคิม เพราะเขาดูอบอุ่น วางตัวดี ต่างจากคนอื่น ทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและอยากใกล้ชิด นิรารู้สึกมีความสุขที่มีคน take care ดูแลเธอ คิมถามเรื่องราวของนิราอย่างเป็นมิตร เธอทำงานอะไร มีแฟนหรือยัง ความสนใจของเขาทำให้หัวใจเธออบอุ่น หลังจากวันนั้น นิราก็เลือกที่จะมาที่บาร์ทุกวัน ไม่ใช่เพื่อความสนุกชั่วคราว แต่เพราะเธออยากเจอคิม คนที่ทำให้หัวใจเธอเต้นแรงทุกครั้งที่ได้พบกัน การได้พูดคุย ได้แลกเปลี่ยนเรื่องราวชีวิตทำให้เธอรู้สึกว่ามีใครสักคนคอยรับฟัง เข้าใจ และอยู่ข้างๆ ความสุขเล็กๆ ที่คิมมอบให้กำลังกลายเป็นความหมายใหม่ในชีวิตของนิรา คิมเอ่ยปากขอ contact จากนิรา เผื่อวันไหนที่เธอไม่ได้มาที่บาร์เขาจะได้คุยกับเธอ คำพูดเรียบง่าย แต่ทำให้ใจนิราสั่นไหว จากวันนั้นทั้งสองได้คุยกันทุกวัน นิราดูเปลี่ยนไป เธอสดใส มีรอยยิ้มมากขึ้น ราวกับหัวใจได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง นิราชวนคิมไปดูหนัง เธอออกค่าใช้จ่ายทุกอย่าง เหมือนการจ้างเพื่อนเที่ยว แม้ภาพที่เห็นจะเหมือนคู่รักทั่วไป แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย ครั้งหนึ่งนิราซื้อรองเท้าแบรนด์ดังให้คิม เหมือนแฟนซื้อของให้กันด้วยความใส่ใจ แต่ในความจริง พวกเขาไม่ได้เป็นแฟนกัน ในวันพักผ่อน ทั้งคู่ไปเที่ยวทะเลด้วยกัน บรรยากาศเต็มไปด้วยรอยยิ้มและความสวีทหวาน แต่ก็ยังไม่มีอะไรเกินเลย ไม่มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง จนวันหนึ่งคิมหายไปแชทไม่ตอบ โทรไม่รับสาย ทำให้นิรากระวนกระวาย เธอคิดในใจว่าคิมคงเทเธอแล้วแน่ๆ นิราไปหาคิมที่บาร์ถามหาเขา แต่คำตอบที่ได้คือไม่มีใครรู้ คิมไม่ได้บอกอะไรไว้ ทำให้เธอหมดหนทางในการตามหา วันแล้ววันเล่านิรามารอคิมที่บาร์ทุกคืน แต่ไม่มีแม้แต่เงา ข้อความในโทรศัพท์ก็ยังเงียบ ไม่มีคำตอบกลับมาเลย เธอเฝ้ารอคิมจนเวลาผ่านไป1สัปดาห์ แต่ในความเป็นจริง เธอยังต้องทำงานต่อไป ทั้งที่หัวใจยังคงคิดถึงเขาไม่หยุด อยู่ๆก็มีเสียงดังจากหน้าจอโทรศัพท์ นิรารีบหยิบขึ้นมาดู เป็นข้อความจากคิม เพียงแค่เห็นชื่อเขา เธอก็ยิ้มขึ้นมาโดยไม่รู้ตัว คิมมาหานิราที่คอนโด สีหน้าเต็มไปด้วยความเศร้าและทุกข์ใจ นิราไม่ถามอะไร เพียงกอดเขาแน่นเพื่อปลอบประโลม นิราถามด้วยความเป็นห่วง คิมเล่าว่าแม่เขาป่วย ต้องนำโทรศัพท์ไปจำนำเพื่อหาเงินรักษา นั่นคือเหตุผลที่เขาติดต่อใครไม่ได้เลย คิมเล่าเรื่องราวชีวิตที่ลำบากจนหลั่งน้ำตา นิราเช็ดน้ำตาให้ด้วยความสงสาร หัวใจเธอเต้นแรงทุกครั้งที่เห็นเขาอ่อนแอ ทั้งสองมองหน้ากันความรู้สึกดีๆก่อตัวขึ้น จนเกิดอารมณ์ที่แรงเกินห้ามใจ ทั้งคู่จูบกันอย่างเร่าร้อน ตื่นขึ้นมาอีกที เธออยู่ในอ้อมอกของคิมแล้ว นิรารู้สึกเธอรักเขาเข้าเต็มหัวใจ ทั้งสองอยู่ด้วยกันเหมือนคู่รัก แต่ความจริง นิราให้เงินคิมทุกครั้งที่เจอกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนใคร แม้หัวใจเธอรู้สึกมากกว่าคนที่จ้างมาเพื่อให้เธอมีความสุข แต่เธอต้องเก็บความลึกซึ้งนี้ไว้ เพราะไม่อาจเปิดเผยได้ จนวันหนึ่ง คิมหายไปอย่างไร้ร่องรอย นิราตามไปที่บาร์ สิ่งที่เห็นตรงหน้าคือคิมกำลังหัวเราะ พูดคุย take care ผู้หญิงอีกคน นิรารวบรวมความกล้า ขอคุยกับเขา เธอวิงวอนให้คิมเลิกงานนี้ จะให้เงินเดือนที่มากกว่า แต่คำตอบที่ได้รับคือ ผมชอบงานนี้ และไม่เคยจริงจังกับใคร คำนั้นเหมือนมีดกรีดลงกลางใจ นิราหยุดอยู่เพียงแค่นั้น เลือกเดินจากไปทั้งน้ำตา แม้เจ็บปวด แต่เธอก็ได้รู้ว่าผิดเอง ที่เผลอเอาใจไปผูกพัน บางครั้งความรักก็ไม่ใช่การได้ครอบครอง แต่คือบทเรียนที่สอนให้เราเข้มแข็ง และรู้จักรักตัวเองให้มากขึ้น นิรากลับมาโฟกัสที่งานและชีวิตของตัวเองอีกครั้ง เธอเชื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้พบคนที่รักเธอจริง ไม่ใช่เพราะสิ่งที่เธอมี แต่เพราะตัวตนของเธอเอง ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบ ช่องน้องถิงถิง ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ รับรองจะไม่พลาดละครสนุกๆแน่นอนค่ะ